รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของนายนวพัฒน์หมื่นองค์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านต้นยาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง สรุปผลการปฏิบัติงานตามแบบประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา องค์ประกอบที่หนึ่ง จำนวนห้าด้าน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนมีกระบวนการบริหารจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีการจัดทำแผนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และความต้องการตามบริบทของชุมชน มีคำสั่งแต่งตั้งการบริหารหลักสูตรและวิชาการกำหนดขอบข่ายของงานเพื่อการนำหลักสูตรสู่การปฏิบัติอย่างชัดเจน มอบนโยบายให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พร้อมนำนโยบาย ซี อาร์ ทู เอ็กซ์ Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง เป็นแนวทางในการขับเคลื่อน การดำเนินงาน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้นมีการจัดกิจกรรมการสอนที่หลากหลาย เช่น การสอนแบบ Active Learning การสอนโดยใช้เกมและเพลงเป็นต้น นอกจากนี้ยังสนับสนุนให้ครูผลิตสื่อและนวัตกรรมทางการศึกษา ส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้สื่อและเทคโนโลยีในการศึกษาค้นคว้า พัฒนากระบวนการเรียนการสอน โดยการนิเทศตามแผนการนิเทศ แล้วนำผลมาปรับปรุงแก้ไข พัฒนาการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่องมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบ จากการบริหารจัดการเรียนรู้ดังกล่าวข้างต้น ส่งผลทำให้นักเรียนมีผลการเรียนรู้เฉลี่ยทุกกลุ่มสาระอยู่ในระดับดี ด้านที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา ได้บริหารจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล ส่งเสริมและสร้างขวัญกำลังใจ ให้ครูสามารถพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเพื่อส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการประชุม การนิเทศ การอบรม ที่สามารถนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ทุกคนมีความพึงพอใจในการบริหารงาน การปฏิบัติงาน และทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข ได้จัดบรรยากาศของโรงเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน โดยได้ดำเนินการจัดหางบประมาณ ปรับปรุงห้องน้ำนักเรียนชายจำนวนหนึ่งหลังปรับปรุงอาคารอเนกประสงค์ และปรับปรุงสนามฟุตบอลโรงเรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยได้บริหารจัดการและส่งเสริมให้ครูดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ มีกิจกรรมออกเยี่ยมบ้าน มีการมอบสิ่งของให้แก่ครอบครัวของนักเรียน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ยังได้ช่วยเหลือจัดหาทุนการศึกษาให้นักเรียน เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ และแสวงหาความรู้ความสามารถของตนเองได้ตามความต้องการ ความถนัดและความสนใจอย่างหลากหลาย รวมทั้งส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทุกด้าน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความรู้ตามหลักสูตร และสามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงานบริหาร บริบทของโรงเรียน โดยเน้นประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย และจัดทำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียงได้ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนมีการจัดตั้งเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยจัดระบบการให้บริการในโรงเรียน ประสานความร่วมมือชุมชน หน่วยงานอื่นๆ ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา และร่วมกิจกรรมประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่น กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา และงานจิตอาสาต่างๆ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและดำเนินการตามแผน โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นหลัก เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด ได้เข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา เพื่อพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะและคุณลักษณะที่เหมาะสมกับตำแหน่ง เป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นที่ยอมรับของคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชนและสังคม เช่น ได้เข้าร่วมการอบรมออนไลน์ โครงการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรในการศึกษา ตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่ง การเลื่อนวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรในการศึกษา ตามข้อตกลงในการพัฒนางานของหน่วยงานต่างๆที่จัดขึ้น รวมทั้งได้ส่งเสริมให้คณะครูนักเรียนและบุคลากรในการศึกษา ได้พัฒนาตนเอง ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ พัฒนาทักษะวิชาชีพ เข้าร่วมประชุมอบรมสัมมนา ตลอดจนเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ พัฒนาวิชาชีพ เปิดโอกาสให้คณะครูได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้คำปรึกษา และข้อเสนอแนะ แก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนการสอน และพัฒนากระบวนการทำงานของคณะครูอย่างต่อเนื่องค่ะ